Wake your ass up, cause it's time to go beast mode.
เอาควักลูกตากูเป็นล้านที
มีใครตาย
ชุบหน่อยชุบ
ไม่มีตายข้างนอกหมดเลยมึงเห็นไหม
ตายตรงนี้
Welcome to my world.
Yeah, boy.
แถบนั่นเอาเบ้งเบ้งแถบเบ้งโอ้
Standing.
บนท่อ
มีเสกตัว
หน้ากูมีหน้ากูมี
Few moments later.
กูติดควันนะกูมองไม่ได้ โอ้โหไอ้ยี่สามตัวพร้อมกัน ในเชือกในเชือกสามตัว
เฮ้ยเอ้า หายไป
ไปแล้วกูได้ปืนละ
ใครกล้าพีคมัน
ไปแล้วกูไอ้เหี้ยไอ้
Toxin screen down. Spike planted. Poison orb emitting.
Last player standing.
ไม่ก็
Poison off.
นายชาติ
One enemy remaining.
โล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 ตัวนี้ใช่ละใช่ละสไปร์เหรอ อยู่แถวนี้แหละ แต่ว่ามันโลละ ผมมาสไปร์ละเอาแล้วกัน ลองอ้อมนะ เออโอเค
เฮ้ย
เอาลงนะ
ขวาพี่แฟดระวัง
โอ้
Hut,
2, 3, 4.
Out. See? Not that scary.
งงอะไร
Spikes down. Placing sentry. Ah, turret down. Oh!
โอ้โหกูฆ่าตัวตายดีไหมไอ้สัตว์
Placing swarm grenade. Swarm grenade out.
โอ้สวัสดีว่ะ
Swarm grenade out. Found them.
One enemy remaining.
Star Wars Star Wars
Like, who needs training dummies when you have real dummies?
มาล็อกบีเปล่า หน้าบีอ่ะ
หาเรื่องให้กูไปตาย
เดี๋ยวกู mark ให้เดี๋ยวกู mark ให้
Here.
โอ้ shit
เป็นไงเป็นไง
โอ้ shit
บอกแล้วมุมนั้นน่ะมัน god ไหม
shit.
เฮ้ยไม้ไอ้เหี้ยมึงโดน Sheriff ล็อก
Remaining.
มึงโดน Sheriff เนี่ยนะ
No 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 no
โอ้
เดี๋ยวเอาให้หน่อย
เก็บละ
เอ้า
Killjoy low 129 Killjoy Hookah.
Spike down B. Last player standing.
น่าจะคูก้าหมดนะ
ไม่เอาไงดี
50 บาทไว้เก็บหมด
ได้ได้ปรับแล้ว
One enemy remaining.
โอ้โหไอ้เหี้ย เฮ้ย
Spike planted. Last player standing.
โอ้ ยแล้วกูเดินมาตายเฮียนี่ยิงตัวหน้า
You got this jet.
ตาย
มาช่วยด้ว
You got this, bro.
ย ต้องมาลากกูสิ เอ้า ไม่โดนได้ไงวะ
1 on 1, 1 on 1. You got this, bro. You got this.
กูจะตายบอม
อ๋อกูระเบิด
Blocking sight.
วิ่งไปกดระเบิดวิ่งไปกดให้มันให้มันตายระเบิด
Defuse,
This is nothing.
<laughs> Nice one.
Wake your ass up, 'cause it's time to go beast mode.
โอ้ติด โอ้ยโดนหน่อยโอ้ชิบหายแล้วชิบหายจริงชิบหายชิบหายจริงชิบหายชิบหายจริงชิบหายจริง
Till I see every part of me. Eyes
มาดิ
Follow me. I wanna live, wanna live. Deep inside, I've always been reaching out for a hand. So don't let this be the end. Mushrooms growing on my hands. Still remember even then where you are when I'm dead.
รีบ
กลาง
Spike drop spike drop
เนกูขาว
เออกูดูอยู่กูดูอยู่ ต้องห่วงมันต้องห่วง
<laughs> ไม่ต้องห่วง เออเราต้องเข้ากระดาษทูซีไม่ใช่เหรอวะแบบเนี้ย
พอละไอ้กระดาษทูซีมึง
พออะไรเราก็ชนะหรือเปล่า
นะแต่กูตาย
เดี๋ยวกูแฟดเข้าให้นะกูแฟดเข้าให้
เฮ้ยไอ้เหี้ยได้ใช้มีดพัดสักที เฮ้ย
มีสายไปแล้วไปดูแล้วไปดูแล้วไปสองตัวสองตัว
เว้ย what
Night night. Buried. Down here.
One enemy remaining.
เอฟทำไมนะเราเนี่ย
มันกู้อยู่เนาะ
ตลาดไปเนี่ยกู้อยู่ไปเนี่ย
เออ ก็เหี้ยแล้ว เฮ้ยมันเฮ้ยมัน
มันกู้ เข้าไปยิงดิ
ทีลองกลับมาใช้
มาคุณแฟด เบ้แฟด
ตัวละ20
One enemy remaining.
ใช่ครับ
เก๋มีนกเต้
มาจากมิดตัวหนึ่งว่ะ
ไอ้เฮียมันนั่งอ่ะมันนั่งสองตัวสองตัว AFK ตัวนึง
เฮ้ยเบ้ง
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย กูเห็นอะไร
A สี่คนแต่ A แตกคืออะไร วะ
Just let them try to catch me.
กูไม่ได้อยู่เองนะเว้ยเมื่อกี้
ไม่อยู่ A แล้วมึงอยู่ไหน
กูอยู่กลาง
บอกให้
ต่างจาก A ตรงไหน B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 
Spike down B.
Night night.
One enemy remaining.
ขอบคุณด้วย
Flawless.
ไอสัตว์ B คนเดียว B ยังกันอยู่เลยหมา
เออแรงไปเปล่า
แรงไป
แรงไปเว้ย เมื่อกี้กูมาช่วยอยู่นะเว้ยพวกกูอะใช่ไหมเนท
เออ
มันก็ยังได้ retake อ่ะ ทีกูกลับมา A อ่ะหมดละไอ้
กูเล่น A ดิกูเล่น A ดิ
เอาได้มึงเอา B ให้มันอยู่นะไอ้สัตว์
ตัวเดียวตัวเดียว
สอง
เทมาแล้วเทมาแล้วเทมาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยริเวอร์แม่งดูดหัวว่ะริเวอร์แม่งกระสุนดูด
I know exactly where you
ไอ้เหี้ยนี่เสือกหันกลับมาเช็คอีกโอ้
Spike down B.
กัน
Faster.
ภูเขา yellow ตัวหนึ่ง
Bomb buddy out. Satchel out.
เราไม่มีแล้วไปทางนู้นแล้ว
One enemy remaining.
ไปกันละมึงเจอเซนกู
อยู่หลังพีระมิด
เฮ้ย ไอ้เหี้ย มันทำ line up ไปดิไหมมันทำเส้น line up อยู่
มันต้องเล็งมันต้องรอนกบินผ่านปะโยนนะ
อ๋อชิงกับนกไอ้สัตว์
เออชิงกับนกใช้สมาธิขั้นสูง
โอ้เบงโอ้ตีนแบบนั้นน้ำ line up อยู่
นี่ไงนี่ไงเปลี่ยน แล้ว
You will not kill my ally.
น้ำรอ
ไหนวะเจ็บ
เจ็ดอยู่ฮอเจ็ดอยู่ฮอฮอสองตัวฮอสองตัว
น้ำรอ line up อยู่เว้ย
ตัวอะไร
เป็นยังวะนัด
I have retrieved.
เดิน
Greetings.